ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างจีนและไต้หวันนะคะเมื่อจีนได้ส่งทั้งเครื่องบินเรือรบลาดตระเวนนะคะไปซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันมีขึ้นตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะโดยจีนก็ย้ำนะคะว่าสำหรับปฏิบัติการนี้นะคะเป็นการเตือนไปยังไต้หวันอย่างแข็งกร้าวนะคะในการที่ได้สมคบคิดร่วมกันในการแสวงหาเอกราชของไต้หวันนั่นเองค่ะ โดยศูนย์บัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประเทศจีนหรือ พี แอล เอ นะคะยังคงลาดตระเวนเพื่อเตรียมความพร้อมในการรบและซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันในวันอาทิตย์กำหนดขึ้นจากวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนค่ะกองทัพได้จำลองการโจมตีเป้าหมายสำคัญบนเกาะไต้หวันและน่านน้ำโดยรอบได้อย่างแม่นยำในช่องแคบไต้หวันเรือพิฆาตและเรือฟริเกตเรือเร็วติดขีปนาวุธเตรียมพร้อมที่จะ มีการจู่โจมขีปนาวุธชายฝั่งปฏิบัติการร่วมในการโจมตีเป้าหมายทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะไต้หวันนะคะนอกจากนี้เรือลาดตระเวนก็เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วจากทุกทิศทางเพื่อเข้าประจำตำแหน่งการโจมตีที่ได้กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยค่ะ
เครื่องบินหลายสิบลำของกองทัพอากาศรวมทั้งเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเครื่องบินสอดแนมเครื่องบินขับไล่เครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินก่อกวนบินไปยังน่านฟ้าเป้าหมายครับเพื่อสร้างระบบการโจมตีร่วมพร้อมกับกองกำลังทางบกและทางทะเล
ตามคำกล่าวของโฆษกกองทัพจีนนะคะระบุว่าสำหรับปฏิบัติการเหล่านี้เป็นการเตือนอย่างแข็งก้าวต่อการสมรู้ร่วมคิดระหว่างกองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่แสวงหาเอกราชของไต้หวันกับกองกำลังภายนอก และต่อต้านกิจกรรมยั่วยุของพวกเขาปฏิบัติการดังกล่าวมีความจำเป็นต่อการปกป้องอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดข่าวสารรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ